ไปอีกประมาณ3 กิโลก็ถึงที่ว่าการอำเภอแล้ว ประมาณ 4 กิโลก็ถึงตลาด
เป็นปั๊มเป็นตู้
โซ่
ปั๊มเอสโซอำเภอลานสัก
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย ประมาณ7 โล
จากนี้ไปเนี่ย7 โล
3 โลถึงอำเภอ
ครับแต่ว่าปั๊มเอสโซเลยอำเภอไปอีก
ประมาณ4 โล
7 โลครึ่ง
ประมาณ7 โล
พักเท้าก่อนบ้าง7 โลครึ่งครับ
ครับ
7 โลครึ่ง
ถึงไหนครับถึง
ไอ้ปั๊มเอสโซ
ได้ครับ
เวลาเก็บไว้บูชา
พักถ้าพักเองนะที่เพิ่นเหมาะมาเนี่ยเหลืออยู่7 โลครึ่งเนี่ยปู่
7 กิโล
เจ้าครับผมพักเอง นะครับ
พักเช้านี่นะ3 กิโลนี่นะ
ครับครับ
3 กิโล
ครับพักเท้า3 กิโล
ครับครับ อำเภอพอดีครับ
โอเคในอำเภอเนาะ
ที่ว่าการอำเภอเลยครับ
ที่ว่าการอำเภอ
อยู่ติดถนนเลยครับ
โอเค
ไปให้ผักข้าว จะเดินที่หารถตลาด จะมา
ครับผมโอเค
ถ้าพักเช้าอีกประมาณ3 กิโลครับ จะถึงที่ตลาด
4 ที่ว่าการอำเภอลานสัก3 กิโลครึ่งกับ7 กิโลครึ่งจะห่างไป4 กิโล3 กิโลครึ่ง ไปที่พัก ครับที่พักเท้า
ละครับ
เท้าไหมครับ ปูพักเท้า3 กิโลครึ่งนะปู่เด้อ ครับผมตาม GPS นะ พักเท้า3 กิโลครึ่ง
มันเป็นปั๊มหรือเป็นยัง
เป็นอันที่ว่าการอำเภอเพิ่นว่าครับผมสาธุครับ แต่ว่าพักเท้งเนี่ย7 กิโลครึ่ง ครับ ครับ กราบนมัสการครับ อันนี้ อยู่ในวัดนี่ด้วยใช่ไหมครับ
วัดข้างใน
อ๋อครับผม <laughs> สาธุครับ โอ้วัดน่าอยู่เนาะวิวสวยแถวนี้ <laughs>
ตัวแทนเจ้าคณะอำเภอครับพอดีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านติดธุระไม่ได้มาต้อนรับนะครับ สามครับ อยู่วัดข้างในวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
มีอะไรให้ไหม
ครับตรงนี้รถอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
มีเอ็มร้อยมีอะไรก็
ครับ
โอ้ได้ครับได้
ครับ ครับได้ปู่ให้เพิ่นหาให้คุณหมอหาให้ หาถวายครับผม
ครับหลวงตา
เป็นร้อยเป็นเครื่องดื่ม
ถวายแล้วครับ
เดี๋ยวมีนมนะครับเดี๋ยวเราถวาย นม
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
สาธุ ครับ นมัสการครับ ฮัลโหล
มีอะไรมือในมือแบมือด้วย
ไม่มี มาจากกรุงเทพแล้วผม
อนุโมทนาบุญนะ
สาธุนะลูก ฮะ บ่าวทินไม่มีรถครับผม บ่าวทินจน บอกโอ้ว่าบ่าวทินเป็นสังกะรีวัดนะ
ขนมมีนมไหม เอานม
โอ้วัดสวยงามมากเลย จับไว้ลูกจ้าสาธุน่ารักจังเลย ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ วัดนี้ก็ วิวสวย อยู่ ติดกับ ภูเขาเลย นะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ถ้ำประทุนนะครับโอ้สวยงามมากเลย ถ้ำประทุน น่าจะเป็นไอ้นี่ด้วยอุทยานเขาด้วย จ้ายกไว้เลยครับลูกน้ำยกรอเลยนะน้ำไม่ ยกได้ยก
ไหวไหม
จ้าจับไว้ยกไม่ไหวก็จับไว้เด้อจ้า ประเคนถวายนะครับยกประเคนถวายนะครับ ไหวไหมลูก รอ ถ้าเหนื่อยก็วางลงก่อนรอ นะครับ จับไว้นะครับเนาะ ครับ อนุโมทนาสาธุ ระวังนะ ตรงๆนะครับเนาะไม่ต้องหมอบก็ได้นะครับเจ้าหน้าที่ครับทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ไม้สักเยอะครับเนี่ยต้นไม้สัก ไว้เลยไว้เลย ใช่ไหม เลขานายกเอง
สวย
เลขานายกเรื่องอะไร
เจ้าหน้าที่
ไม่เห็นเดินอยู่เมื่อวานนี้ก็
เมื่อวานใส่ชุดไง
ใส่ชุด
วันนี้ไม่ใส่
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำ